แล้วเราจะยังไงล่ะครับเดี๋ยวท่านจะเป็น
ผมนะผมสมภาษณ์
สมภาสพอสำเภาเนาะ สมภาสนามสกุลอะไรคะ
สมภาษณ์อุไรรัตน์
อุไรรัตน์ อายุเท่าไหร่คะ
58
บอกว่ายังไงครับ
เออแกบอกว่าถ้าเห็นคนขโมยมันน่ะบอกคอยในเด้อว่ะ แต่ว่าก็ไม่เคยไม่ก็ไม่เห็นหรอกเพราะว่าอิงอยู่ไกลเนาะ
แสดงว่ามีคนขโมยของแกบ่อยใช่ไหมคะ
ก็ว่าก็มันแปลงนั้นก็โดนขโมยประจำแล้วมั้ง
เห็นว่าเป็นแปลงที่งามด้วยใช่ไหม
เออมันแกงาม
กับการขโมยมันนะคะ ในหมู่บ้านคิดกันไหมคุยกันไหม
ก็คิดว่าเรื่องขโมยมันเนี่ย
เขา ต้องกลัวเบื้องเลยครับ เขาน่าจะกลัวเบื้องเลย เพราะว่า ช่างก็เพราะช่างเนาะบางทีก็ เขาก็ไปดูช่างเขาน่ะ นั่นแหละบางทีไปเจอขโมยอะไรนี่ก็ มันก็ซวยไป <laughs> เนาะเพราะว่าช่างก็มาถึงนี่ได้ไล่ผมอยู่ใกล้ๆตรงนี้ยังมาเลยนี่
ตอนนี้มีคนมาขโมยมันอีก
มี ขโมยมันอีก มันก็เลยทำให้ชาวบ้านก็ กลัวแหละครับตอนนี้ครับไหนจะกลัวขโมยไหนจะกลัว ช่างเนาะ ครับแต่กลางคืนน่ะเฉพาะกลางคืนน่ะ
กลางคืนนี้กล้าออกไปไหมครับ
ถ้าเหตุการณ์แบบนี้ก็ ยังต้องไม่ค่อยกล้าเลย ครับต้องระวังตัวหน่อย ครับผมว่าผู้ตายถ้าเป็นเจ้าของมันเขาน่ะ ถ้าเห็นคนขโมยมันก็น่าจะ ลบเลี่ยงเบื้องเนาะ อันนี้ไปปะทะหน้าเขาหนึ่งนะ <laughs> มันก็เลยทำให้ต้อง
ว่ามันโดนขโมยเหรอ
ครับแกมาเฝ้ามันแก นู่นรถแกจอดอยู่กระท่อมหลังนู่นครับ
รถอะ
นี่เลยนะครับ เนี่ย
อ๋อมันนี่ก็คือโดนขโมยหมดเลยเหรอ
ครับ
รอยโดนขโมยใช่ไหม
ครับ รอยโดน
ผู้ช่วยผู้ ขนาดนี้แล้วมีปืนด้วย
ผมก็ไม่ทราบนะครับก็
นอนโดยไม่มีเปลไม่มีอะไรเนี่ย
แก
ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บมันหรือยังอ่ะผู้ช่วย
นะครับ
ป้าต้องเอามาตั้งหน้าศพอ่ะคุณป้าเตรียมหรือยังอ่ะรูปอ่ะ รูปภาพอ่ะ
รูปเขียนน่ะ
นี่ก็ทำงานอยู่ที่สระบุรีค่ะ
อ๋อ มีลางมีอะไรบอกไหม
บอกแต่ว่า บ่มีคนรับสาย
มันว่ามันเฮียจังไหน